เฮ้ยฝนตกแต่เช้าเลย ฝนตกลูก ตกตกฝนตกตก อุ้ย มานั่งเล่น จิ๋วมานั่งเล่นหลังบ้านค่ะ นั่งดีๆสิ โอ้ดีเลย ว้าวเอ้ย ก็อดซิลล่าเป็นก็อดซิลล่าเหรอคะ เป็นลูกก็อดซิลล่าหางวอดบอด เฮ้ย ไปไม่ได้นะมานี่ เป็นอะไรกัดอะลูก ไปไม่ได้หยุดหยุดนะ ออกไม่ได้นะเขาขายของวันนี้ตรงนั้นเปิดค่ะ ดูมะม่วงจิมะม่วงดูมะม่วง มะม่วง ดูมะม่วงโอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจิวจิวนะคะ บ้านพี่ๆฝนตกกันไหมคะ ที่บ้านนครปฐมฝนตกค่ะ หยุดเนาะ สวัสดีค่ะ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจิ๋วๆนะคะ หยุดเนาะ มามานี่กัน ไปศาลพระภูมิกันไป ออกล็อกโน้นไม่ได้หรอกไป มาไปสิ แน่แน่ แน่แน่ มาตามไปตามแม่มา เลย นี่หยุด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 ไปโน่น ไปโน่น ใช่เออมานี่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  มาดูเหมียวกัน หยุดหยุด หยุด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 โอ้ย ดูเหมียวเหมียวกันดีฟ้า ดูลูกเหมียวกันหลังบ้านนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูดักเบอร์ดักเบอร์เฉยเฉย ดูดักเบอร์เฉยเฉยค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งลง นั่งลง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Good morning, welcome to my channel. นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะลูก นั่งลง นั่งลงเลย โอ้ มา มานี่นี่ ไปไหนไม่ไป มานี่หนูจะไปไหนไปล็อกหน้าไม่ได้ มาเร็วลูกมา มาแล้ว จิ๋ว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  ดูดอกบัวเราสวยกันค่ะ จิ๋วจิ๋ว มาเนี่ย มาเร็วๆนู่นเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวนู่นนู่นนู่น เห็นเหมียวเหมียวไหม เห็นเหมียวเหมียวไหมนู่นนู่นนู่นดูเหมียวเหมียว ดูเหมียวดูเหมียวดูเหมียวเหมียวดูเหมียวไปแล้ว เหมียวไปแล้ว เหมียวไปแล้ว พี่นก พี่นกพิราบไปเป็นตลก ไปไหน แล้วปวดฉี่ละ ไปไหนอะ ไม่ออกแล้วลูก ไปไหนเข้าบ้านเหรอ ว่ากันปะ นี่เข้าทางนี้เข้าหลังบ้านนี่ ไป น้องมานี่อย่าง ไป ไปเลย เฮ้ย มานี่มา มาแล้วมาร้อนแล้ว ไปไหน ไปไหน จะออกไปไหนกัน มานี่ เอา กัดแม่ไหม เฮ้ย แม่มันต้องแปลว่าหรอ ร้อนร้อนนะ ร้อนแล้วเปิดพัดลมแล้ว ร้อนเลย ร้อนเลย ว้าย ไปไหน ไปนี่ไปดูสิคะ ไปดูหน้าหมาจิดูหน้าหมาจิ เอาลูกหมาจิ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  เอาลูกหมาจิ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  จิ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 เฮ้ย เฮ้ยเอาหมา เอาลูกหมาจิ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 เอาละ นั่งลง มาลง ว้าย ว้ายหมาบ้าคลั่งหมาบ้าคลั่ง เป็นหมาบ้าคลั่งละหมาบ้าคลั่ง มามา โทรศัพท์แม่ร่วงเลย เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวหนูเหนื่อย ไป ไป เฮ้ย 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 เหนื่อยเหนื่อยแม่ไม่บอกแล้ว เหนื่อยหยุดไปนั่งมันลง นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวหนูเหนื่อยนั่งลงหนูช็อต ไปกินน้ำไป แบบโอ้ โอ้ยโอ้ย กินน้ำกินน้ำลูก กินน้ำ เห็นไหมนะนะมันเหนื่อย กินน้ำก่อนปะ เหนื่อยเลย ไป มา เหนื่อย เหนื่อยเลยล่ะว้าย เห็นไหมมันบอกแล้วมันเหนื่อย ไม่ไหนไปไหน ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมไลฟ์จิ๋วจิ๋วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้อนเห็นไหม ร้อนเลย เออนอนพัดลม พัดลมนะคะ ว้าย